ตรมาใส่ถุงนะคะ ถุงแก้วใสเพื่อ เวลาถ้าเราใส่ถุงแล้วใช่ไหมคะ ลูกค้าที่มาซื้อธนบัตรเราเขาก็จะได้สัมผัสไม่โดน ไม่โดนผิวธนบัตร นะคะ ก็ถนอมไว้ได้ระดับหนึ่งค่ะ นะคะ ให้เสียช้าหน่อยแหละนะคะ ถ้าถ้าเราไม่ใส่ถุงเลยใช่ไหมคะเขาก็จะ จะแบบโดนมือบ้างโดนอะไรบ้างใช่ไหมคะ สัมผัสเหงื่อ ถุงถุงสั้นไม่มีใช้ถุงยาว ปกติแล้วถุงที่ป้านาใช้สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะจะสั้นกว่านี้หน่อยหนึ่งนิ้วหนึ่งมั้งสั้นลงไป นิ้วหนึ่งใช่ แต่ ไปซื้อของร้านนี้เขาไม่มีขาย เลยต้องได้ถุงยาวมา ก็ใช้ได้อยู่ ถ้า เกะกะก็ตัดเอา แต่ถ้าไม่เกะกะก็ปล่อยยาวไปเลยตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ เลขเอ่อช้างแดงเลขหกหลัก ช้างแดงเขาก็จะมีเลขหกหลักเจ็ดหลักนะคะ ถามเรื่องเหรียญเรื่องอะไรถามป้านาได้นะคะ ใครเอ่อปรึกษาได้ค่ะ ใครจะใครมีเอ่อปัญหาเรื่องการสะสมเหรียญหรือธนบัตรประมาณไหนนะคะ ถามได้เลยค่ะ อันนี้เป็นธนบัตรช้างแดงนะคะ ช้างแดงแบบสิบสอง แบบสิบสองก็จะมีสามชนิดราคา จะมีสามชนิดราคาหนึ่ง หนึ่งร้อย ยี่สิบบาท และสิบบาทนะคะ ช้างแดง ส่วนธนบัตรชนิดราคาห้าร้อยอันนี้ก็จะเป็นแบบสิบเอ็ด พระปรางสามยอดลพบุรีนะคะ แบบสิบเอ็ด ช้างแดงนี่จะเป็นแบบสิบสอง แบบสิบสองก็จะมี สามชนิดราคานะคะป้านาเห็นอยู่ เดี๋ยวป้านาให้ดูนี่นะคะ ชนิดราคาสิบบาทจะเป็นแบบนี้นะคะ พระเจ้าตากสินมหา พระเจ้า พระปิยมหาราชค่ะนะคะ รุ่นรุ่น แบบสิบสองเอ่อ รุ่นนี้ เดี๋ยวให้ดูแบงค์ยี่สิบป้านาว่าป้านันมีอยู่นะ นี่ค่ะ อ่า แบงค์ยี่สิบอันนี้เลขหกหลัก ยี่สิบบาทแบบ สิบสอง สิบบาทแบบสิบสอง เนี่ยค่ะ สิบบาทแบบสิบสอง ยี่สิบบาทแบบสิบสอง หนึ่งร้อยแบบสิบสองค่ะ นั่นไง เสียงข้างบ้านเปิดละ เขาเริ่มละ เขาเริ่มเขาดาวกันละ <laughs> เสียงปังปังแล้ว เนี่ยเขาเขาบอกวันนี้นะ <laughs> หลาย หลาย หลายคนบอกว่าเขา พิมพ์ข้อความ เก็บสุนัข เก็บ น้องหมาน้องแมวให้ดีนะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเขาจะแตกตกใจแตกตื่นเสียงพลุเสียงประทัด ใครมีน้องหมาน้องแมวดูแลไว้ให้ดีนะวันนี้ เนี่ยค่ะ ช้างแดงนะคะป้านาเอามาใส่ถุง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใบนะคะหนึ่งร้อยใบถ้าเป็น หน้า แบงก์ก็หนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมคะหนึ่งหมื่นบาทแต่ซื้อขายกันก็เกินนิดหน่อยค่ะไม่เยอะนะคะ ราคา ราคาไม่เยอะค่ะไม่ไม่แพงนะคะช้างแดง จริงๆอ่ะธนบัตรทุกรุ่นอ่ะถ้าทุกอย่างเลยแหละนะคะราคาถ้าเป็นหมุนเวียน ปกตินะคะราคาไม่สูงนะคะเพราะหลายคนอ่ะเข้าใจผิดคิดว่าราคาของเขาอ่ะหลักหมื่นหลักแสนอะไรประมาณนี้นะคะเขาเขาไปได้ข้อมูลแบบ ได้ข้อมูลมาแบบไม่ถูกต้องอ่ะนะคะเขาบอกธนบัตรของเขาเป็นแบบราคาเยอะ นะคะเขาเขามาถามป้านาถอะว่ารับซื้อเท่าไหร่พอป้านาถบอกราคาไปเขาบอกมันใช่เหรอเขาบอกราคามันเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ใช่เหรอเขาจะพูดประมาณนี้เลย ถ้าคนที่มาพูดกับป้านาถแบบนี้นะป้านาถก็ ฟันธงได้เลยว่าคนนี้ไปเจออะไรนะ ไปเจอมิตรมาแล้วไปเจอมิตร แล้วก็อีกอีกกลุ่มหนึ่งที่ถามว่า ต้องทำใบไหม รับซื้อจริงไหมอ่ะอันนี้ก็ไปโดนไปเจอมิตรมาแล้ว ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ป้านาก็จะบอกว่าถ้าถามป้านาว่ารับซื้อจริงไหมป้านาก็จะบอกว่า คำถามนี้เชยละไม่ต้องมาถามป้านาแล้วเนาะ ก็ให้ดูโปรไฟล์เอาดูความเป็นไปมาดูความเคลื่อนไหวเอานะคะดู ว่าป้านา ค้าขายที่ไหนมีตัวตนไหมเจอได้ไหมนัดเจอได้ไหมนะคะ ถ้าคนเขารับซื้อไม่จริงอ่ะเขาไม่นัดเจอกันนะคะคนรับซื้อจริงนี่คือเจอได้ ค่ะ ส่วนสำหรับป้านาน่ะเจอได้นะคะร้านป้านาอยู่ที่ตลาดไทยตลาดไทยโซนคลองถมนะคะทุกวันอังคารและวันพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่มนะคะมาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณปราณี คุณปราณีถามจะซื้อหรือจะขายคะ ถ้ารับซื้อก็ร้อยสิบบาทค่ะ ถ้าขายก็ประมาณก็ต้องเลือกอีกทีนึง เลือกอีกทีนึงก็ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณนะคะ ถ้าซื้อก็ร้อยสิบบาท ถ้ายกแหนบก็หมื่นสอง ยกแหนบร้อยใบอะ ที่เลขเรียงหนึ่งร้อยใบเลขเรียงนะคะหนึ่งหมื่นสองพัน จะซื้อใช่ไหมคะจะซื้อก็ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณปราณี เดี๋ยว คุณปณีเห็นลิงก์ไหม ลิงก์ขึ้นไหมเดี๋ยวป้านาถ ขึ้นลิงก์ให้ เออป้านาถก็ลืมไปว่า ว่า ปกติแล้ว ข้อความอยู่ตรงไหนหนอ พิมพ์ข้อความ นี่มันส่งดาว ส่งดาวยังไม่มี พิมพ์อ๋อลิงก์ลิงก์เจอแล้ว อ่ะ เห็นแล้วลิงก์ขึ้นแล้ว เพิ่มเพื่อนมา เพิ่มเพื่อนมานะคะทุกคน คนที่ต้องการติดต่อกับป้านานะคะป้านาให้ลิงก์แล้วนะคะเพิ่มเพื่อนมาเดี๋ยวป้านาไปกดรับ ราคานะคะช้างแดงแบบสิบสอง รับซื้อร้อยสิบบาท แต่ถ้าผ่านใช้มีรอยพับไม่รับเลยนะคะช้างแดงถ้าผ่านใช้มีรอยพับไม่รับซื้อเลยนะคะรับซื้อเฉพาะแบงค์ที่ไม่ผ่านใช้ไม่มีรอยพับ คุณปราณี คุณปราณีป้านาถรับซื้อร้อยสิบบาทแต่ป้านาถขายร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบบาทต้องดูสภาพและ ดูสภาพและดูลายเซ็นดูเลขนะคะร้อยยี่สิบบาทอ่ะบอกบอกก็ได้ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันคุณปราณีเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ นั่นเดี๋ยวป้านาจะเลือกสวยๆให้ไม่ผ่านใช้นะคะร้อยห้าสิบบาท อันนี้อย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยร้อยยี่สิบคือเห็นไหมคะขอบเขาจะเหลืองนิดนึงมีรอยยับเนี่ยค่ะเป็นรอยมีมีรอยมีคราบอ่ะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ราคาไม่แพงเห็นไหมคะมีคราบนิดนึงขอบก็จะยับจะย่นนิดนึงอย่างนี้อ่ะอันนี้ร้อยยี่สิบแต่ถ้าสวยๆอย่างนี้อ่ะร้อยห้าสิบ นะคะสวยๆไม่มีรอยพับเลยไม่มีรอยยับรอยย่นไม่เลอะเลยอ่ะร้อยห้าสิบนะคะเอาเอาเป็นว่าร้อยห้าสิบบาทง่ายๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว จะมีหลายอย่าง เอาเป็นเอาเป็นเลือกสวยให้ร้อยห้าสิบนะคะใบละร้อยห้าสิบ ห้าใบร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบอ่าสี่ใบหกร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่งที่อยู่มานั่นแหละ ที่ลิงก์อ่ะที่ลิงก์ที่เป็นหน้าปักอ่ะ ส่งที่อยู่มา แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวป้านาจะให้เลขที่บัญชีไป โอนตังแล้วก็ส่งของ โอนเมื่อไหร่ก็ส่งไม่โอนก็ไม่ส่ง อ่ะเดี๋ยวคุยก่อน